KBank Passion ดียังไง บอกเลยว่าดีมากครับ ดีในแบบของมัน คือ ธนาคารทั่วไปเนี่ย จะให้คะแนนการใช้จ่ายทุกๆ 25 บาท ถ้าเกิดเราใช้ บัตรไม่ถึง 25 บาท เราจะไม่ได้คะแนนนะครับ ไม่ว่าเราจะใช้พันครั้งหมื่นครั้ง แต่ว่า KBank เนี่ย จะรวบยอดการใช้จ่ายทั้งเดือนของเรา มารวมกันและหาร 25 ตอนสิ้นเดือน ทำให้เรามั่นใจได้ว่าการใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราได้คะแนนทั้งหมดนะครับ ดังนั้น การใช้จ่ายแบบ 5 บาท 10 บาท ใช้บัตร KBank ครับ แล้ว KBank Passion เนี่ยดีกว่าบัตรใบอื่นตรงที่มันได้คะแนนคูณ 2 ในทุกการใช้จ่ายเลย ได้คูณ 2 นะครับ ถ้าเป็นบัตรทั่วไปได้คูณ 1 บัตร KTC ก็ได้คูณ 1 แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคะแนนของมันเนี่ย คะแนนกสิกรไม่มีวันหมดอายุ แล้วคะแนนบัตรกสิกรมันเป็นคะแนนที่มีค่ามากครับ เพราะว่าทุกวันที่ 8 ตอน 8 โมงในแอป KBank เนี่ย มันจะมีโปรโมชั่นแลกขนมแลกเครื่องดื่มแลก e-คูปองร้านอาหารต่างๆ โดยที่ใช้คะแนน กสิกรเนี่ยเอาไปแลก มูลค่าคะแนนจะเพิ่มขึ้นประมาณสัก 3 เท่า ครับ เราได้ 0.8% จากคะแนนคูณ 2 ใช้จ่ายทั่วไป เอาไปแลกทุกวันที่ 8 เดือน ทุกวันที่ 8 ตอน 8 โมงได้อีกคูณ 3 ก็ตกว่าการใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆของคุณไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามจะได้เครดิตเงินคืน 2.4% เยอะมากนะครับ รู้สึกว่าเติมน้ำมัน ก็ได้ด้วยนะ กสิกรได้คะแนนด้วย ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ คนที่เติมน้ำมันเยอะๆแบบขับรถใหญ่อะเขาก็ใช้บัตรใบอื่น แต่ว่าคนที่เติมน้ำมัน มอไซค์อะเราเติม 50 บาท ต้องใช้บัตร KBank ครับ เพราะว่าบัตรใบอื่นมัน เติมน้ำมันเล็กๆน้อยๆมันไม่ให้คะแนนนะครับ แต่ว่าบัตร KBank เนี่ย ไทเทเนียมก็ให้คะแนน เติมน้ำมัน แล้วก็บัตรปตท.ก็เป็นของ KBank ก็ได้เติมน้ำมันนะครับ ใครเป็นคนขับมอไซค์แล้วเติมน้ำมันเนี่ย บัตร KBank คือบัตรที่ดีที่สุดในประเทศไทยเลยนะ สำหรับคนที่เติมน้ำมันมอไซค์ นะครับ ควรจะสมัครไว้ แลกเป็นเครดิตเงินคืนก็ดีนะครับ คะแนน แต่เอาไปเล่นโปรวันที่ 8 ตอน 8 โมงคุ้มกว่า สำหรับใครว่างนะ แล้วก็ ผูก Google Pay ก็ได้ นะครับ ผูก Google Pay ก็ได้ใช้จ่ายเล็กน้อย 5 บาท 10 บาท แต่ได้หมดเลย ครับ